อีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้นะคะ โรงเรียนแห่งนี้ก็จะกลายเป็นเพียงตำนาน และอีกไม่นานระฆังของโรงเรียนวรรณวิทย์ก็จะสิ้นเสียงลง
ค่าเทอมก็ไม่มีเงินจ่าย คุณครูใหญ่ที่แบบ โอ้โหเราจุกมาก <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เธอไม่ต้องจ่ายเธอไม่ต้องจ่ายเรียนไปก่อนโอ้โห ขอบคุณ ขอบคุณมาก
จิตวิญญาณของความเป็นครูที่อยากส่งมอบโอกาสให้เด็กที่ขัดสนด้อยโอกาสทางการศึกษาได้เติบใหญ่ขึ้นเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคม และถูกถ่ายทอดจากแม่สู่ลูกจากหม่อมผิวสุขสวัสดิ์ณอยุธยาสู่หม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์ที่ปลุกปั้นโรงเรียนนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยคิดค่าเล่าเรียนในราคาแสนถูกเพื่อหวังให้เด็กยากจนสามารถเข้าถึงการศึกษาได้ เนื่องจากละแวกนั้นมีแต่โรงเรียนดังราคาแพง หากไม่มีโรงเรียนวรรณวิทย์ เด็กเหล่านั้นจะเรียนที่ไหน แม้หลายครั้งเหล่าครูจะทักท้วงให้เพิ่มค่าเล่าเรียน แต่ก็ได้รับคำตอบที่หนักแน่นจากคุณหญิงอู้ว่า ถ้าขึ้นค่าเทอมเด็กจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย ครูนิตยาครูสอนวิชาสังคมที่อยู่คู่โรงเรียนวรรณวิทย์มากว่า ห้าสิบ ปี รู้ว่าวันนี้ต้องมาถึง ทำใจมาบ้างแล้ว แต่พอใกล้ถึงวันต้องยอมรับว่าใจหาย ร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตา รู้สึกเสียดายมากที่ไม่ได้ให้โอกาสเด็กยากจนต่อ แต่รู้สึกภูมิใจที่ได้สานปณิธานของครูใหญ่ในการสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีของสังคม จนเลยวัยเกษียณมาถึง สิบสี่ ปี
สานต่อปณิธานของท่าน แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเรารักอะเนาะอืม
ไม่ใช่แค่ท่านรักเราก็
เราก็รักเราผูกพันมากนะ เนี่ยยิ่งกับเป็นยิ่งกับลูกกับหลานเราอีกภูภูมิใจมากเลยคือรักอยู่แล้วเรื่องความเป็นครู ใช่ไหมคะเราก็สอนเด็กไปถึงฝั่ง ฝันตั้งห้าสิบรุ่นใช่ไหมห้าสิบปีเด็กเราได้ดิบได้ดีก็มีเยอะแยะสุขอะ <laughs> พูดง่ายๆเนาะคือคือชีวิตครูก็เป็นครูทั้งชีวิตอะ ใช่ไหม
ด้วยค่าเทอมที่แสนถูกจำนวนเด็กที่ลดลงอย่างน่าใจหายทำให้สุดมือยื้อคณะผู้บริหารต่างต้องยอมแพ้กับความจริงตัดสินใจปิดโรงเรียนที่แสนรักให้เหลือไว้เป็นตำนาน ครูวราพรเป็นอีกหนึ่งผู้ได้รับโอกาสและถูกสร้างจากโรงเรียนวรรณวิทย์ครูวราพรเป็นทั้งนักเรียนครูและผู้บริหารโรงเรียนวรรณวิทย์จากเด็กยากจนที่เรียนมาตั้งแต่ป หนึ่ง จนจบม สาม จะเรียนต่อก็ลำบากด้วยฐานะของครอบครัวเลยมาขอโอกาสครูใหญ่เป็นครูที่โรงเรียนนี้และได้รับมันไม่เพียงแค่ได้เป็นครูแต่ยังได้มีโอกาสศึกษาต่อจนจบปริญญาตรีเพราะแรงผลักดันของครูใหญ่ และต่อไปจนถึงปริญญาโทได้เรียนรู้วิชาการบริหารจากครูใหญ่กว่า ห้าสิบ ปี ความผูกพันมีมากมายจนไม่สามารถบรรยายออกมาได้หมด วรรณวิทย์ไม่ได้สร้างแค่ครูวราภรณ์ ยังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของครอบครัวของครูวราภรณ์ด้วย ในเมื่อมันสุดมือยื้อ ก็ต้องยอมรับความจริง หวังเพียงลึกๆว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับโรงเรียนวรรณวิทย์ให้อยู่ต่ออีกครั้ง
วรรณวิทย์ให้โอกาส เพราะฉะนั้นพอถึงตรงนี้ปุ๊บครูมีความรู้สึกว่าฉันได้จากวรรณวิทย์เยอะแยะแล้วฉันควรจะตอบแทนถูกไหม ให้โอกาสเด็กเด็กที่มาจากระดับรากหญ้าเธอจะได้ไม่ต้องนึกน้อยเนื้อต่ำใจว่าอยู่โรงเรียนเล็กๆโอกาสเธอจะสู้กับเด็กในโรงเรียนกรมสามัญไม่ได้ ตรงเนี้ยที่ครูเล่าให้ฟังว่าเพื่อนครูอะครูครูไม่ไปหรอกครูต้องเอากำไรตัวเนี้ยคืนให้กับเด็กนักเรียนแล้วเด็กของครูก็ไม่ด้อยใครด้วยเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวรรณวิทย์เหมือนบ้านครูแล้วถามว่าใจหายไหมใจหายเนาะมัน คือจากจากบ้านก็มาโรงเรียน
สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันสุดท้ายสำหรับการเรียนของวรรณวิทย์ เสียงระฆังแห่งโอกาสในการศึกษาของเด็กยากจนจะสิ้นสุดลง เป็นความจริงที่ต้องยอมรับแม้จะใจหาย แต่ตำนานบทนี้จะยังคงอยู่ต่อไป ตำนานแห่งการให้อย่างไม่ต้องการสิ่งตอบแทน และหลายคนยังคงแอบรอปาฏิหาริย์ที่จะช่วยให้วรรณวิทย์ยังสร้างตำนานต่อไปในการดูแลเด็กด้อยโอกาส